อัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็น เวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าว IT ในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของ Sony กันบ้างนะครับ Sony ประเทศไทยได้มีการประกาศราคาของ Sony Xperia 10 Mark II ขนาดจอสัดส่วนอยู่ที่ 21:9 มาพร้อมกับ Snapdragon 665 กันน้ำลึกกันฝุ่นได้ดีนะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง 12,990 บาทเท่านั้นครับ มาแบบเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือของทางฝั่งอารยธรรม Sony ในรุ่นของ Xperia 10 Mark II ครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วแหละ ผ่านไปประมาณหลายเดือนอยู่พอสมควรนะครับ Sony ประเทศไทยก็ออกมาประกาศราคาแบบเงียบๆครับ ว่าจะเอารุ่นนี้เนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยในราคาเริ่มต้นที่ 12,990 บาท ยืนยันสเปคนะครับเหมือนเดิมเหมือนตอนเปิดตัวเลย พร้อมกับความสามารถเพิ่มเติมนะครับก็คือในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นโหมดถนอมแบตเตอรี่รวมถึงดูแล้วเนี่ยน่าพิจารณาสำหรับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาหมื่นต้นๆนะครับโดยจะเริ่มขายแล้วมีของให้ทดลองใช้ในศูนย์ Sony เนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับสเปคของ Sony Xperia 10 Mark II หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอเทคโนโลยีเดียวกับทีวี Bravia นะครับ OLED ขนาด 6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus สัดส่วน 21:9 มาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 6 ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 665 ให้ RAM มา 4 GB ROM หน่วยความจำ 128 เพิ่ม microSD card ได้ด้วย กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์แรก 8 ล้านพิกเซลสำหรับเลนส์ Ultra Wide เลนส์ต่อมาเป็น 12 ล้านพิกเซลเลนส์ Wide ครับ แล้วก็ 8 ล้านพิกเซลเลนส์ tele รองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 4K กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ พร้อมกับปุ่ม power อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องเลย การเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11 Bluetooth 5.0 ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C 2.0 รองรับรูหูฟัง 3.5 มิลด้วย แบตเตอรี่ 3,600 มิลลิแอมป์กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP65 และ 68 ครับ มาพร้อมกับระบบ Android 10 น้ำหนัก 151 กรัมครับ สีที่วางจำหน่ายคือสีดำ สีฟ้า แล้วก็สีมิ้นท์สวยงามมากเลยทีเดียว สเปคของตัว Xperia 10 Mark II เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้สเปคมาเยอะมาก แต่ด้วยความที่เป็นแบบ Sony อะครับเขาก็ถือว่าให้สเปคบางส่วนค่อนข้างดีแหละ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาใช้ ซึ่งสามารถไปจับเครื่องจริงได้ในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้แหละ ราคาอยู่ที่ 12,990 บาทครับ มี 3 สี สีที่น่าสนใจคือสีเขียวมิ้นท์เนี่ยสวยดีนะครับ ส่วนสีขาวไม่ได้นำเข้ามานะครับ ถ้าใครซื้อ 70 เครื่องแรกนะครับ จะได้รับลำโพงไร้สาย Extra Bass Portable Bluetooth Speaker รุ่น XB22 มูลค่า 3,990 บาทไปด้วยนะ ใครที่สนใจก็สามารถไปลองจับเครื่องจริงได้แล้วที่โชว์รูม Sony Store ทุกสาขานะครับ อันได้แก่ไอคอนสยามเซ็นทรัลพระราม 9 สยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ และเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ขอบคุณข่าวสารจาก Sony นะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือฝั่ง realme บ้าง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใกล้จะเปิดตัวแล้วแหละ วันที่ 27 พฤษภาคมนี้เราคงได้เห็นกันแล้วนะครับ ในรุ่นของ realme X3 Super Zoom นะครับล่าสุดมีหลุดข้อมูลชุดใหญ่ออกมา เราก็เลยนำมาอัปเดตกันก่อนเปิดตัว รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 855 Plus ซึ่งแรงและให้แรมมาสูงถึง 12 กิกพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวที่ซูมได้ถึง 60 เท่า เปิดราคายุโรปอยู่ที่ 17,000 บาท ส่วนเปิดราคาในไทยเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ realme มีกำหนดการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง realme X3 Super Zoom ในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้เหลืออีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับเราก็จะได้เห็นแล้ว ล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเราเลยมาอัปเดตให้ทราบกันครับข้อมูลของ realme X3 Super Zoom เนี่ยถูกเปิดเผยมาจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง โดยจะมีในเรื่องของภาพ render ของตัวเครื่องและแล้วก็มีราคาบางส่วนในโซนยุโรปออกมาให้เราได้รับชมกันด้วย รุ่นนี้นะครับชูจุดเด่นในเรื่องของการซูมแหละเพราะเขาชื่อว่า Super Zoom ใช่ไหมครับ ก็ซูมได้ถึง 60 เท่าเลยทีเดียว ชิปเซ็ตก็ไม่น้อยหน้าเลย เอาชิปเซ็ตตัวแรงของปีที่แล้วในช่วงปลายปีอย่าง Snapdragon 855 Plus มาใช้ แรมก็จัดมาเต็มถึง 12 กิกเลยนะครับ จุดนี้แหละที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากขึ้น รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับ ฝังกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ ซึ่งเป็นกล้องหน้าคู่ด้วย ให้แรมมา 12 กิก หน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 ครับ มาตรฐาน UFS 3.0 ไม่รองรับ microSD card นะ กล้องหลัง 4 ตัวครับ เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลของ Samsung GW1 นะครับ Telephoto 8 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้าน แล้วก็ 8 ล้านครับสำหรับวัดระยะลึกตื้นนะครับสำหรับกล้องตัวที่ 2 แบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ Super Dip นะครับ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ ไม่มีรูหูฟัง 3.5 มิลนะครับ มาพร้อมกับ Android 10 realme UI นะครับ จุดเด่นๆของสเปคเบื้องต้นเนี่ย อันแรกเลยก็คือเขาเพิ่มหน่วยความจำเพิ่มเติมอย่าง microSD card ไม่ได้นะครับรูหูฟัง 3.5 มิลก็ไม่มีนะ อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ คาดการณ์ว่า realme X3 Super Zoom นะครับ จะมีให้เลือกอย่างน้อยเนี่ย2สี คือสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน ราคายุโรปเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 499 ยูโรหรือมา 17,000 บาทครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องมารอการเปิดตัวนะครับของ realme X3 Super Zoom ในประเทศไทยแล้วแหละว่าเปิดตัวมาในราคาเท่าไหร่ และวางขายอะไรบ้างโปรโมชั่นอะไรบ้างไว้มาอัปเดตให้ทราบกันครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในพูดข่าวไอทีในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี้เราต่อไปนะครับช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย